โอเค คุณผู้ชมครับ นี่คือตอนที่สองจากวิดีโอที่แล้วนะครับ กับการเกิดอุบัติเหตุขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ไปลื่นตรงทางลูกรัง รอบนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็จะเกี่ยวกับทางลูกรังนี่แหละ แต่รอบนี้จะเป็นการปั่นจักรยานนะครับ การปั่นจักรยานเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในการออกกำลังกายที่ผมชอบที่สุดละ ตอนเย็นผมนั่งจักรยานปั่นออกไปปั่นไปออกกำลังกายยามเย็นรับลมเย็นๆสบายๆแล้วก็ผมขับตรงไปตรงไปตรงนั้นขาทางที่ผมไปอยู่มันจะเป็นทางยางมะตอยอยู่ แล้วก็ไปสุดทางมันจะมีทางให้เลี้ยวขวาออกไปถนนใหญ่ แล้วก็มันจะมีทางซ้ายอีกทางหนึ่งจะเป็นทางที่ตรงไปเข้าสถานีกรมป่าไม้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่จะถึงอ่ะมันจะเจอประตูน้ำเล็กๆอยู่ทางขวามือ แล้วก็ซ้ายมือมันจะมีทางแยกเลี้ยวเข้าไป มันทางเลี้ยวที่จะอ้อมไปที่ป่าปาล์มที่บ้านผม ก็คือเป็นทางอ้อมไป ผมปั่นกลับไปแล้วก็ปั่นอ้อมไปทางนั้นแหละ ปั่นออกไปปั่นออกไปเรื่อยๆ โอ้โห ตอนนั้นฟังเพลงสบายใจเฉิบเลย เสียงฟังข้างเดียว ปั่นปั่นออกไปปั่นออกไป ผมปั่นไปแล้วเจอ กลุ่มคนตัดไม้ที่จะเอาไปแบบเป็นพวกวัสดุในการก่อสร้างนะครับ บ้านเล็กๆน้อยๆสร้างบ้านเล็กๆน้อยๆแล้วพอผ่านไประยะไปไม่ถึงห้าสิบเอ้ยยังไง ประมาณไม่ถึงยี่สิบเมตร จู่ๆผมเผลอบิดแฮนด์ไปทางหนึ่งแล้วเบรกหน้าด้วยมัวล้มอีกแล้วคุณผู้ชม และล้มรอบนี้ก็คือแบบเข่าถลอกแบบถลอกเยอะมาก โอ้โห แล้วดิน โอ้โห บอกเลยนะผมหลังจากที่ล้มวันนั้นนะผมต้องรีบปั่นกลับไปที่บ้านไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเลย ก็คือทาพวกเบตาดีนไป โอ้โห บาดเจ็บเจ็บหนาสาหัสด้วย มันไม่ได้เจ็บตรงหัวเข่าด้วยตรงข้อศอกเนี่ยก็เจ็บพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนั้นแหละโดนพ่อผมเทศยกใหญ่เลยนะครับ และหลังจากนั้นผมก็ไม่พูดกับใครอีกเลยนะครับ ในวันต่อมาก็กับพ่อกับแม่กับพี่ชายผมก็ไม่คุยนะครับ ถามอะไรก็ไม่อยากจะตอบนะครับ ก็เหตุการณ์มันก็แบบนี้นะ มันไม่ได้ว่าเก็บไว้จำหรอก มันก็เก็บไว้แค่เป็นปีอะจริงหรือว่าไหมนะครับ ก็ ความซวยของผมเนี่ยเฉพาะทางลูกรังเนี่ย ถือว่าผมพยายามที่แบบว่า ปรับตัวให้เข้ากับทางที่แบบเป็นทางลูกรังแล้วนะ ผมพยายาม ขับไปขับไปโอ้โห กว่าจะปรับตัวให้เข้าได้เนี่ย ใช้เวลาก็ประมาณเดือนกว่าๆกว่าจะเข้าได้ นะครับ ก็จะเข้าทรงแบบโอโอเคควบคุมทิศทางได้แล้วก็ ทรงตัวได้ แบบนั้นพอได้นะครับ แล้วก็ยัง มองข้ามไม่ได้เรื่องของความปลอดภัยอันนี้เราต้อง คำนึงนึกถึงส่วนนั้นด้วย โอเค เรื่องนี้นะครับก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าไม่ว่าจะทางไหนทั้งทางลูกรังทางยางมะตอยทางปูนซีเมนต์เนี่ย ควรขับขี่อย่างปลอดภัยไว้จะดีกว่านะครับ ก็ พยายามจะ safety ด้วย นะครับ ถ้าไม่ safety ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างที่ผมเป็นนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวของผมที่ผมเล่านะครับ อาจจะพูดให้ทุกคนแบบรู้สึกว่างงไม่เข้าใจ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝาก subscribe like and share กันด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าจะมีเรื่องคุยอะไรไว้ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ